ถ้าผมบอกว่านักหมากรุกในสมัยนี้มีการเปิดหมากที่เก่งกว่านักหมากรุกในสมัยก่อนเพื่อนๆอาจจะเชื่อกันหรือเปล่าครับในวันนี้ผมมีเคสตัวอย่างนะหมากหนึ่งหมากในตำนานที่หลายคนเนี่ยเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครเล่นกันแล้วนะผมอยากถามเพื่อนๆนิดนึงครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นม้าโยงขวาเนี่ยแล้วเจอกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะตามภาพเลยม้าเทียมเบี้ยคู่กลางอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยจะรับมือยังไงจะรับมือด้วยหมากอะไรลองคอมเมนต์มานะในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ case study ให้ดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมไปเรียนกับสุดยอดเซียนหลายๆคนเลยผมเจอกับรูปหมากอะไรบ้างนะในตาเดินแรกนะครับสมมุติว่าในตาเดินนี้เราเปิดโคนก่อนนะครับอันนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เปิดมานะสีดำเนี่ยจะเล่นหมากม้าเทียมเบี้ยคู่กลางแล้วสีขาวเนี่ยจะเล่นหมากม้าโยงขวานะครับ ตรงจุดนี้นี่ทั้งคู่เนี่ยก็เปิดหมากขึ้นมาใช่ไหม นี่ก็เดินเม็ดนี้ก็อาจจะเดินเม็ดนะการ opening อ่ะมันไม่ได้มีตายตัวนะครับแต่ว่าถ้าเดินพลาดมาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอาเปรียบไม่เป็นนะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ แต่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปิดหมากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะก็ดูแบบเป็นการเปิดแบบเท่าๆกันนะ ตรงจุดนี้เนี่ยสำคัญนะครับมาแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะเดินลูกหมากตรงไหนนะในยุคปัจจุบันที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยจากอาจารย์หนูเทพนะจากอาจารย์บอลเนี่ยหลายคนเนี่ยก็เลือกจะเปิดเป็นม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดนะแต่ในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหมากหมากหนึ่งครับที่มันมีความฮอตฮิตอยู่แล้วแบบคนแบบชอบเล่นกันมากเลยก็ไม่รู้ว่ายังไงนะก็คือตัวนี้ครับก็คือโคนเทียมเม็ดนะพออีกฝ่ายเนี่ยเขาเดินแบบเบี้ยคู่กลางมานะครับลองจุดตรงจุดนี้เขาก็จะแบบใช้วิธีการแต่ตัวนี้อาจจะออกแบบก้ามปูมา assume ว่าสีดำเนี่ยก็อาจจะเดินก้ามปูตอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินแบบ เนี่ยตัวเนี้ยเดินเรืออย่างเงี้ย เนี่ยครับอันนี้อาจจะเปิดเบี้ยอะไรใดๆหรืออาจจะเดินขุนอะไรเงี้ยฮะเพื่อหวังว่าอะไรครับเนี่ยเพื่อหวังว่าขุนของหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยจะเดินเข้ามาอย่างนี้เนี่ยในยุคสมัยก่อนนะถ้าคุณรู้แบบรูปทรงนี้นะก็คือแบบโอ้โหคุณแม่งโคตรเซียนอ่ะคุณแบบ เฮ้ยคือรู้ไว้ขิงอ่ะคือมันเป็นรูปหมากแบบท่าพิฆาตอะไรเงี้ยแล้วถ้าเดินมาอย่างเงี้ยเราทำไงครับเราก็กินนะเนี่ยกินอย่างเงี้ยโอ้กินอย่างเงี้ยเลยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับเขาใช้เบี้ยกินเนี่ย เราก็เอาม้าเนี่ยเข้ามาลุกคาดกินโคนคือมันโดนกันแบบนี้เลยเว้ยทุกคนอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โจ๊กนะหลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้คงจะแบบเฮ้ยฆราวาสอีหยังวะผมไม่โคตรง่ายเลยคือใช่คือสมัยก่อนมันตัดสินกันแบบนี้เลย อันนี้เรื่องจริงนี่คือแฟกต์ เนี่ยบางทีกินมาเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องใช้เม็ดกินใช่ไหมเหมือนจะไปเข้าอีกรูปอีกทรงหนึ่งนะหรือบางทีเนี่ยครับ อาจจะแปลขบวนแบบนี้บางทีแบบเราเปิดเป็น ม้าโยงขวาโคนผูกเงี้ยเรากินไปก่อนฝ่ายตรงข้ามก็นึกเฮ้ยมันไม่มีอะไรนี่หว่ามันแบบเอ้ยกินแล้วก็โคนผูกอยู่มันบังเรือตรงนู้นดูวงกลมนะเรือตรงนี้มันโดนโคนบังไม่เป็นไรหรอกโดนม้าลุก เอาขุนขึ้นตรงนี้เปิดโคนโป้งเรียบร้อยโคนฟรี ในการแข่งขันในสมัยก่อนมันมีโดนกันแบบนี้จริงๆแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามาถามหาว่าอีกครั้งจะไปหวังอะไรแบบนี้มันพูดตามตรงว่ามันไม่มีแล้วมันยากนะครับ ยุคนี้มันไม่มีเพราะงั้นเนี่ยนักหมากรุกส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยไม่นิยมเปิดเป็นตัวก้ามปูนะม้าโยงขวาก้ามปูแบบนี้เพื่อกับรับมือกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเพราะว่าจุดหนึ่งพอเขาเล่นกันไปแล้วเขาก็ถอดฟลุกกันมาแล้วว่าโหมันเดินยากเหลือเกินมันไม่ไหวว่ะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยต้องใช้แบบวิธีนี้นะครับ ก็คืออย่างของอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็จะเปิดแบบสามเบี้ยมันเลยอย่างนี้เปิดแบบตรงนี้มาเลยนะอันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือสุดยอดเซียน 2020 นะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ลองไปศึกษาหาอ่านได้ไอเดียคือการเปิดสามเบี้ยตรงนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้หน้าขุนเนี่ยครับของสีแดงเนี่ยเพราะเราคาดการณ์ว่าขุนสีแดงมันจะยืนตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าการที่แดงเนี่ยดูนะดูลูกศรปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยมัน 3-4 ทีอ่ะมันค่อนข้างเยอะๆกันไปหลายคนที่แบบเล่นหมากรุกแล้วอาจจะเพิ่งฝึกเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าโอ้เดินขุน3ทีมันมีปัญหาอะไรเหรอคือมันเยอะนะครับมันเยอะมากในการเปิดหมากเนี่ยแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาแบบยึดพื้นที่เข้ามาเนี่ยช่วงกลางกระดานช่วงปลายกระดานเนี่ยเราจะเล่นยากนะฮะเพราะงั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเปิดให้มันเคลียร์มากที่สุดเราจะขึ้นขุนไปทางแบบ step นี้นะพอไปขึ้น step นี้โดนอะไรโดนตีดิมันจะไปเหลือรอดอะไรเนี่ยสมมุติเดินมาแค่นี้นะครับ หนังสือเนี่ยผมไม่รู้เขียนบอกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปเรียนกับเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าอย่างม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเนี่ยถ้าเจอ3เบี้ยแบบนี้ไม่ทิ่มไม่ได้นะ แล้วจะไปทิ่ม4เบี้ยแบบนี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวผมพูดให้ดูทิ่ม4เบี้ยแบบนี้เสร็จเลยกินเสร็จเอาอะไรกินอ่ะเท่าเบี้ยกินเขากินตรงนี้เป็นแท่นเป็นแท่นหมากใช่ไหมเป็นแท่นเม็ดก็ต้องเอาอะไรกินเอาม้ากินพอม้ากินเสร็จกินอีก เอาอะไรกินเอาเม็ดกิน ตรงนี้ทิ่มเบี้ยเข้ามาเบี้ยตรงนี้ขาดครับเรายกม้าเนี่ยลงไปผูกไม่ได้นะถ้าเราถอยม้าเบี้ยฟรีถ้าเรากินตรงนี้เขาเอาโคนกินเม็ดกับม้าเป็นปัญหาเพราะงั้นเนี่ย4เบี้ยเนี่ย ก็ไม่สามารถเปิดได้นะนี่ก็พรูฟให้ดูคร่าวๆนะ เนี่ยก็อยากให้ดูนะว่า เวลาเปิดสามเบี้ยเนี่ยยุคเนี้ยเวลารับมือกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางเนี่ยมันเลยมีความนิยมมากกว่าจะไปเดินก้ามปูนะรูปทรงนี้นะมันแบบมันมีความแบบคลาสสิกมากกว่าอันนี้คือของอาจารย์หนูเทพเขาเปิดตีเลยส่วนของอาจารย์บอลเนี่ย เดินขุนมาทีหนึ่งมันมีความทิกกี้อยู่ อย่างเงี้ยเดินขุนมาอีกทีหนึ่ง พอเขาเดินเรืออ่ะผมไม่บอกแล้วว่าเดินอะไรเดี๋ยวณจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาสอนนะครับช่วงนี้เนี่ยมันเป็นคือมันรูปทรงเนี่ยผมต้องอิฟไว้เพราะมันเป็นหมากที่แรงมากเดี๋ยวจะเอามาสอนแต่ทีเนี้ยผมจะมาให้ดูก่อนนะว่าถ้าเดิน3เบี้ยแบบนี้เราจะรับมือยังไงนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ผมสอนแบบคร่าวๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้ดูตัวเต็มเนี่ยไปลองซื้อหนังสือมาอ่านถ้าซื้อที่ไหนก็ LINE @makrukthai นะอ่ะมาดูกันนะกินตัวนี้ใช้เม็ดกินใช่ไหม กินตัวนี้ปั๊บใช้อะไรกินใช้ม้ากิน ปึ๊บอย่างนี้ ทิ่มเบี้ยไล่นะพอทิ่มเบี้ยไล่เสร็จเม็ดก็ถอยใช่ไหม พอเม็ดถอยเสร็จเนี่ย บางคนเนี่ยครับใช้วิธีการแบบ ทิ่มเบี้ยริมมาพอทิ่มเบี้ยริมเรือเป็นปัญหาบางคนถอยเรือมาตำแหน่งนี้นี่ครับอย่างเงี้ยดีสุดเลยกดขุนเลยอย่างเงี้ย happy พอเรากดขุนแบบเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าสีแดงจะเดินไหนถ้าสีแดงเดินพลาดนะเช่นไปเดินโคนเดินอะไรเงี้ยอันนี้เสร็จเลยเพราะว่าเดี๋ยวสีขาวเนี่ยจะถอยม้าแล้วก็พยายามตีเบี้ยคู่หัวใจของรูปทรงนี้นะเพื่อนๆนะคือคุณต้องตีเบี้ยคู่ตัวนี้ให้ได้ถ้าคุณตีเบี้ยคู่ตัวนี้ได้คือคุณแทบจะเหมือนกึ่งชนะแล้วเพราะว่าถ้าคุณตีเบี้ยคู่ตัวนี้ได้เนี่ยแล้วแบบเวลาเขาทิ่มมาเราทิ่มให้กิน2แบบนี้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้โคนเนี่ยกิน2แลกเบี้ยไปมันจะกลายเป็นทางโคนนะดู step ของทางโคนตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าหลายเซียนเนี่ยเขาทำกันนะเพราะงั้นเนี่ยพอม้ามายืนจุดเนี้ยหลายคนก็จะเลือกที่จะทิ่มเบี้ยตัวนี้มาเพื่อว่าถ้าไอ้ตัวนี้มันทิ่มมาเนี่ยมันก็ได้เกิดการกินใช่ไหมกินเสร็จเอาตัวอะไรกินนะบางคนใช้เม็ดกินแต่เม็ดกินนะมันไม่ค่อย work นะถ้าเกิดว่าเป็นระดับสุดยอดเซียนเนี่ยเขาจะใช้เบี้ยกิน อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยว่าเฮ้ยถ้าใช้เบี้ยกินแล้วมันไม่เป็นแท่นโคนตรงนี้เหรอเขาโคนขึ้นมาไปทำยังไงใช่ไหม เซียนที่ผมเรียนด้วยเนี่ยอย่างน้อยก็2คนนะครับหรือ3คนเนี่ยเขาพูดตรงกันก็คือไอการที่ใช้เบี้ยกินตรงเนี้ยเบี้ยตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเม็ดมันขึ้นไม่ได้ไงเนี่ยเม็ดขึ้นไม่ได้ทีนี้พอไปลงไปไล่เนี่ยเขาเรียกว่าแท่นหลอกนะ แท่นหลอกก็คือเดี๋ยวเขาเคลียร์โคนเนี่ยเคลียร์ขึ้นมาเนี่ย เอาโคนขึ้นมาต่อมาเคลียร์ได้อันนี้คือแท่นที่แบบแท่นไม่ได้จริงนะแล้วอาจารย์บอลเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเบี้ยตัวนี้มันมีโอกาสที่จะไปหงายในอนาคตมากกว่าเบี้ยของหมากฝ่ายสีดำนะตานี้เพราะงั้น โอกาสนะครับของสีขาวเนี่ยมันจะดูดีกว่าและสีขาวเนี่ยยึด center ได้มากกว่าเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยเป็นที่นิยมนะเลยเป็นเหตุผลที่สรุปนะมา support ที่ว่าทำไมม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะอะไรลักษณะนี้เนี่ยเขาถึงนิยมใช้ ม้าโยงขวา ตี3เบี้ยนะก็คือแบบม้าโยงขวาปีอินทรีนะในการรับมือเนี่ยก็คือตัวเนี้ยทิ่มเบี้ยมาแบบเนี้ยนะในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็จะไปเดินตัวนี้กันแล้วก็จะไม่มีใครแบบมาเดิน เบี้ยก้ามปูเพื่อหวังว่าเขาจะไปเดินขุนแล้วกินเบี้ยมาลูกคาดกินโคนมันไม่มีอีกแล้วนะสำหรับในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชั่นปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @makrukthai